สวัสดีจ้า เปิดตลาดวันแรกคนเยอะค่ะ
25เหรอ
เปิดตลาดวันแรกคนเยอะค่ะ อ้าวคุณแอวซื้ออะไร อ๋อจะขึ้นสะพานเหรอ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้เอาจักรยานลงแล้ว เดินเอา ร้านวันนี้ตลาดเปิดตลาดเช้าวันแรกค่ะ รู้สึกว่า เยอะอยู่ค่ะ คนเยอะอยู่ โอ้ยร้านขายลูกชิ้นเรามาแล้ว แต่ว่าก็คงจะไม่ได้ทำแหละเพราะว่า ทำความสะอาดครัวเสร็จหมดแล้ว ทำความสะอาดครัวเสร็จหมดแล้ว โอ้ยวันนี้คนเยอะอยู่ ขนาดสายแล้วนั่นเนี่ย มะเขือยาว เราก็จ้องแต่ที่จะซื้อมะเขือแหละ ชอบมะเขือ เดี๋ยวพาข้ามถนนก่อนค่ะ ไปซื้อกุ้ยช่าย อ๋อต้องกลับไปดูปฏิทินเห็นเขาขายดอกไม้แสดงว่าวันนี้วันพระมาหรือเปล่า คุณป้า สวัสดีปีใหม่ เข้าเอง วันนี้คนเยอะคนเยอะมาทำคลิปให้เพื่อนเพื่อนชม อ๋อก็ใช่เขาขายแล้ว อ๋อก็ยังไม่ได้ขาย อ๋อ อ๋อขายแล้ว กุ้ยช่าย ให้หนู3 ชิ้น หนูมาดูทุกวันเลย <laughs> ไม่ต้องแห้งมาก เมื่อวานไม่ได้มาก็ให้น้องในซอยแหละเขามองให้ว่าเห็นไหมเขาบอกว่าไม่เห็น เอา3 ชิ้นค่ะ หยิบตังค์ให้ก่อน ปกติถ้าสายก็ ตลาดแต่ วันนี้วันอาทิตย์ 9 โมง 10 โมงเขาก็เก็บแล้วค่ะ
สวัสดีครับเพลงเลยนะครับ ขอให้ลูกค้าเข้าร้านเยอะๆนะครับผมขอให้มีความสุขความเจริญนะครับผมขอให้เงินทองไหลมาเทมานะครับ
เอา 3 ไปต่อไปหาขาหมูก่อน จ้า โอ้ยข้าวมันไก่ก็ขายแล้ว แต่วันนี้ตลาดคนเยอะอยู่ค่ะ คนเยอะอยู่ค่ะวันนี้ เขาเพิ่งเปิดวันแรก ก็เลยขอทำคลิปนิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่ง นิดหนึ่ง เดี๋ยวไปดูขาหมูก่อนก็ขายได้ยัง ขายก็สายแล้ว8 โมงหมดแล้วมั้ง โอ้ คนเยอะอยู่ เก็บสตังค์ก่อนเพื่อนๆ
สวยมากเลยนะ ฝรั่ง50 บาททุกวัน มันไม่มีเลยมันต้นเก่ามันไม่ได้ฉีดยามันจะปล่อย
ตลาดวันนี้คนเยอะอยู่ <laughs> โอ้
ก็ไปหาสามารถ
ส้มก็ขายดีมากเลย ตลาดเขาหยุดปีใหม่ตั้งหลายวันค่ะ วันอาทิตย์เขาเริ่มขายของเยอะแล้ว ข้ามก่อน ดูขนมหวานก่อน ขนมหวานเจ้านี้ขายดี บัวลอยไข่หวาน <laughs> เราไม่ชอบบัวลอย แค่นี้แหละเพื่อนๆเพื่อนๆจ๋าแค่นี้แหละเจอกันไลฟ์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ